สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง แต่ก็เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติ และเรียกได้ว่าเป็นท่าเรือที่มีวิวแบบหลักล้านเลยครับ นั่นก็คือท่าเรือวัดโพธิ์ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศความคืบหน้าล่าสุดให้ทุกท่านได้ชมกัน ว่าตอนนี้นะครับจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน และข้อมูลรายละเอียดจะมีอะไรบ้าง ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเชตุพน อยู่ด้านข้างกับวัดโพธิ์โดยถนนเส้นนี้ก็จะเชื่อมต่อกับถนนสนามชัยกับถนนมหาราช สำหรับวันนี้จุดหมายของเราเองก็จะอยู่ทางฝั่งของถนนมหาราชด้านหน้าจุดนี้ครับ ฝั่งตรงข้ามก็คือซอยประตูนกยูง ซึ่งท่าเรือวัดโพธิ์ก็จะอยู่ภายในซอยแห่งนี้นี่แหละครับ ถ้าเราสังเกตดีๆตอนนี้ก็เริ่มเห็นท่าเรือวัดโพธิ์ทางด้านในนะครับ มองจากมุมนี้ก็เหมือนว่านักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเยอะนะครับในบริเวณนี้ แต่พอยืนชมไปสักพักหนึ่งจะเห็นเลยนะครับว่านักท่องเที่ยวก็ทยอยเดินกันมาถ่ายรูปที่บริเวณนี้ยังไม่ขาดสายเลยครับ สำหรับตำแหน่งที่ตั้งของท่าเรือวัดโพธิ์ก็จะอยู่ภายในวงกลมสีแดงครับ ส่วนในวงกลมสีเหลืองนะครับก็จะเป็นท่าเรือท่าเตียน ซึ่งตอนนี้ก็มีการก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เปิดให้บริการ ยังไงตอนนี้เราขึ้นมาชมบรรยากาศของท่าเรือวัดโพธิ์กันเลยครับ จากจุดที่ผมถ่ายในจุดนี้ก็จะดูย้อนแสงหน่อยนะครับ แต่หลายๆท่านก็เลือกมาถ่ายรูปในช่วงเวลานี้นี่แหละครับ เพราะว่าเป็นเวลาที่ไม่ค่อยร้อนนะ บวกกับเป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังตกแล้วก็เห็นพระปรางของวัดอรุณอย่างสวยงามเลยครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นป้อมวิชัยประสิทธิ์ ส่วนด้านข้างกันก็จะเป็นวัดกัลยาณมิตร และด้านข้างด้านขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนของวัดอรุณ เรียกได้ว่าท่าเรือวัดโพธิ์แห่งนี้เป็นท่าเรือที่มีวิวสวยงามมากเลยครับ เป็นวิวหลักล้านเลยนะ บรรยากาศรอบๆท่าเรือในจุดนี้ก็จะมีทั้งร้านอาหารและก็คาเฟ่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับในจุดนี้สำหรับท่าเรือวัดโพธิ์เดิมเป็นท่าเรือสำหรับโดยสารและขนส่งสินค้า ก็คือท่าเรือเขียวและท่าเรือขาว แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปทำให้ทรุดโทรมและก็พังเสียหาย ไม่เหลือสภาพท่าเรือในอดีต ทางกรมเจ้าท่าจึงบูรณาการทำงานร่วมกับวัดโพธิ์เพื่อให้มีโครงข่ายคมนาคมที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถเชื่อมต่อระบบล้อรางเรือเข้าด้วยกัน อย่างสะดวกปลอดภัยทันสมัยและรวดเร็ว รวมถึงลดปัญหาการจราจรทางบก ลดปัญหามลพิษ ตลอดจนเกิดทัศนียภาพที่สวยงาม อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมรอบเกาะรัตนโกสินทร์สำหรับองค์ประกอบในการก่อสร้างท่าเรือวัดโพธิ์แห่งนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย อาคารพักคอยแบบทรงไทย หลังคาตรีมุขจำนวน 2 หลัง มีพื้นที่ลานโล่ง 1,400 ตารางเมตร ใช้สำหรับเป็นจุดชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเฉพาะพระปรางของวัดอรุณที่สามารถชมได้อย่างสวยงามที่สุด พร้อมทั้งยังมีโป๊ะเทียบเรือ 2 ตัวรูปตัว L ความยาวด้านเทียบเรือยาว 20 เมตร รับน้ำหนักได้ 100 คน พร้อมสะพานปรับระดับขึ้นลงโป๊ะกว้าง 1.5 เมตร ยาว 17.5 เมตร และสามารถรองรับการใช้งานของผู้สูงอายุและผู้พิการก็ได้ครับ เท่าที่ผมดูยิ่งช่วงเย็นก็ยิ่งมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาถ่ายรูปมากขึ้นเรื่อยๆครับ และส่วนใหญ่เท่าที่สังเกตดูก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ประมาณ 80% ได้ครับ สำหรับความคืบหน้าการพัฒนาท่าเรือโดยสารในแม่น้ำเจ้าพระยาเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตามแผนทั้งหมดก็ 29 แห่ง ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายแห่งนะครับที่มีการก่อสร้างเสร็จไปแล้วไม่ว่าจะเป็นท่าเรือกรมเจ้าท่า ท่าเรือสะพานพุทธ ท่าเรือนนทบุรี ท่าเรือท่าช้าง ท่าเรือสาทร ท่าเรือราชินี ท่าเรือบางโพ ท่าเรือพยัพ รวมไปถึงท่าเรือท่าเตียน ซึ่งก็อยู่ด้านข้างกันนะครับ แต่ว่ายังไม่เปิดให้บริการ ยังไงถ้าท่าเรืออื่นๆมีความคืบหน้าหรือมีอะไรอัปเดตขึ้นมาเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับท่าเรือวัดโพแห่งนี้เท่าที่ผมดูก็มีขยะค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ ยังไงก็ฝากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องช่วยกันดูแลหน่อยนะครับนำถังขยะมาตั้งหรือว่านำถุงขยะมาติดก็ยังดีนะ เพราะว่าเท่าที่ผมดูมีขยะมากองอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ